กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบ้อสุขุสุคนเด้อมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อก็สาวบุญมื้อนี้ ก็อยู่หมู่บ้านสายบุญคือเก่าแต่ว่าสิเข้าไปหาทางสาวหล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นทางสาวหล่าเพิ่นขี่ซาเล้งมาเมื่อกี้นี่สาวบุญสิไปสวนสาวหล่าเมื่อดับหน้าซอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสาวหล่าเพิ่นเพิ่นสิสะดวกหรือบ่เนาะเฮาก็สิมาซักสวนหรือว่า ให้เมื่อดำซอยพี่น้องไอ้สบุญกับบ่ได้ส่วนเมื่อดำซื่อๆเนาะเฮาก็สิจ่ายเป็นรายวันให้ถ้าว่าเพิ่นเมื่อสบุญก็ ให้เพิ่นเที่ยวเอาก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะหลังจากเฮาเลิกขึ้นแต่ดำหน้าก็ กลับมาได้พี่น้องเอ้ยสิไปหาทางสาวละซะก่อน ทางสาวเกษาสบุญก็ไปส่วนแล้วทางเพิ่นว่าเอออยากไปอยู่ถ้าว่ามีหมู่ไปพี่น้องก็บ่เป็นหยังจากหมู่บ้านสายบุญกับบ้านกับหน้าสบุญนี่มันก็บ่ได้ไกลพี่น้องเอ้ย มันก็ประมาณ ขี่รถถ้าว่านั่นก็ประมาณ เกือบชั่วโมงพี่น้องไอ้ถึงเนาะก็โอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสบุญสิพา เข้าไปหาทางสาวหล่าเพิ่นสะก่อนบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ยทางหมู่บ้านสายบุญ ถือว่าเงียบเหงากันหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้มาสักว่าเป็นเดือนสองเดือนแล้วก็บ่ฮู้มื้อนี้ถ้าว่าบ่ผิดพลาดประการใดสบุญต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ขอบคุณขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเนาะที่ติดตามรับชมคลิปเข้าไปทางเฮือนสาวละเพิ่นซะก่อน เป็นจังได้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่เด้เนาะทาง หมู่บ้านสายบุญเฮา และพี่น้องทางสาวละเพิ่นป้าบุลุงตุงนั่งพี่น้องเลย สาวละเพิ่นเทนี่ทางออกกับบ่เปื้อนเด้นี่ เรามักปลูกได้นี่ไม่ตู้ อืม สบายดี ไปเมื่อเฮือนบ่ลูกแข่งแดดไปพาน้องแข่งแดดอะไร ป้าดอกดาวเฮืองเพิ่นคืองามแท้อันนี้ โอ้ทางเฮือนสาวละเพิ่นกระต๊อบน้อยคือขังคักแท้อันนี้ ไปช้างเฮ็ดไปช้างเติมน้ำมันสิไปทางใดอันนี้ หืม
ขอไปในบ้าน
อืมเด้อบ่ได้พ้อกันแต่ดนเลย
สบายดี
สิไปหยังไปในบ้านอืม
แม่นไปซื้อทาน
ซื้อทาน
ไปเบิ่งก่อน
ทานน้ำใส
ทานมาดังและอยู่ในบ้านทาน
โอ้สอบเธอได้ข่าวคายเดี๋ยวนี้
ก็ยังบ่ฮู้คือกัน
อืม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  อืมเอาเอาเอาเหยียบขี้ตมทุลูกลูกทุเป็นวะนี่
สบายดีด้วยเขินแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้วบ่ได้มาหาดุพี่น้องเลย
ก็ลุงเฮิมมากก็ยังบ่กล้าถูนะอายเขิน
เออ บ่อายแล้วบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้มาดุเลย
หยอกแหละนะฮะจังหน่อยมาถูแล้วบัดนี้ฮะ
อ่าแม่นวะ ไปมานั่งลมมาอืมหาเหือนซานเพิ่นบ่ได้มาแต่โดนเลย
เลย หกแน่แล้วคนอยู่กูมือ
เอ อ เอา
หกเด็กน้อยเด็กนี่
พากันนอนอยู่นี่บัดในเฮือนมีเพิ่นบ่เข้านอนบ่
มันฮ้อน
โอ้
อยู่นี่แค่ในร่มรวงมาเลย
โอ้อาสบายดีเด้อแม่ตู้
สบายดี
พ่อตู้พูนพูนนอนอยู่ในพู <laughs> เออ มันยงครบบ่นอนในปูน้องน้ำฝนอยู่ในพู
ทั้งแมงวันทั้งยุงยุงก็หลาย
เอาบ่ขนมนี่
ถูกไหมถูกกัน
ทุทุกันทุกันลูกมาแล้ว
อืมยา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 
อืมเอาอีหล่ะทุไหมลูก
ถูกไหมลูก
อืมทุลูกอืมอ่ะอ่ะ
ถูกไหม ถูกก่อน
อ่ะเพิ่นบ่ทุได้คนหน่อยเพิ่นเดี๋ยวนี้ดื้อเลยเด้นี่
ถูกไหม
อื มนั่งคุยกับสละกัน
โดย
บังดนได้บ่ได้มาพ้อกันสละ
ถูกไหม
อืมพี่น่ะเจ้ามานั่งข้างนี่ก็ได้สละนี่สิ
เฮ้ย มันมันมืดบ่
เออแมนแมนนะ
แต่คน มันขาวเนาะจะสิวันได้
แมนแมน <laughs> คนขาวแล้วมืดเขาใส่กันบ่เล่นบ่
หมวกกันหนอกนะ เนี่ยบังหนาเขาเนี่ยแล้วหนาดำ
เออ เพราะว่าข่อยคือกันแล้วข่อยก็ตากแดดตากลมเห็นเด้อโอ้บังขออนุญาตเด้ออ่าไปก็ได้
เย็บเองก็ได้นะ
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่บ่ได้มาพ้อกันแต่โดน
กะเรื่อยๆเดี๋ยวนี้กะ
เอ๊ะเฮ็ดหยังซุมื้อนี่
เดี๋ยวว่าเห็นยังไหมเป็นยังกับพ่อเลยสนั่นหาเฮ็ดกันเอาจักเฮ็ดยังไงเอามากินกับเมาซ้ำซะ
หาเฮ็ดบ่ เอ้า
เอาเห็นแมงมันกินได้ไอ้อันนี้ยังก็เนาะมีนอนนะ
โอ้บ่จักเฮ็ดบ่จักเฮ็ดคือสิเอามากินเจ้าก็เข้าท่าแท้
คล้ายๆเฮ็ดดินเนี่ย
โอ้เกือบตายแล้วบ่เดี๋ยวอันนี้มด
โอ
ก็เอา
้
ที่นอน
มาแกงเห็ดหน่อไม้
เบื่อบัดนี้ กินมื้อใดอะนะกินมื้อใด
ลุกขึ้นมาว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
<laughs> ถ้าได้กินไปทุกที่ทุกเดนเจ้าก็ได้
มันจะอะไรก็เอามาแกงกับเห็ดปวกน้ำแกงหน่อไม้น้ำผัดกินเลยสักพักว่าถ้าปวดขี้ถ้าปวดจะหักก็ขออนุญาตเนาะลุกขึ้นก็ลุกไม่ได้ตาลาย
อื ม เอาดีดีกว่าเจ้าบ่ตาย
ปั๊บเราขออนุญาตเราไปจกคอหัก
โอ้เป็นเบิดคู่คนนะเป็นเบิดคู่คนนะ
บอ
เป็นแต่เจ้า
สองคน กินอยู่หุ่นเด้
ว้าเจ้าจะเฮียนกินแล้วโลเลได้เฮ็ดเฮ็ดแนวเฮาบ่เป็นตะกิน
ก็เห็นมันมีนอนหลายเนาะ
อืมบ่นอน
นอนเห็นนะ มันก็ยังบ่เมาเขาก็นี่แหละเนาะ
พากันพากันเฮ็ดหยังอยู่ซุมื้อนี่ไปหาลูกก้าลูกมุ่งจ้างอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ได้แหละรถฮักกระแป้งแล้วนี่
เออ
เจอทางนี่
ไปสะเมื่อเด้อเมื่อผู้เมื่อดำซอยเด้อจังมื้อเมื่อได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวกะฟังมึงก็เลยรถฮักกระแป้งเลยขี่แล้วใส่
อื ม
เติมหมด
โอ้ยใส่สเตอร์ใหม่ก็ขี่ได้แหล้วรถข่อยเขาก็ยังใส่
เจอทางนี้หมดเลย เออกะมันมันต้องเป็นแบบนี้เนาะ
<laughs> เอาเมื่อ
เราก็ต้องหาเงินก่อน
เอาเมื่อหาเงินแล้วข่อยสิจ้างอยู่ดำนาก็ได้
มันสิก้มได้บ่เลย
เอาเป็นไปจังเป็นช่างขี้ก้มบ่ได้
ก้มลงเลยมันหุวิ่นคงพ่วงโลดนั่นเนี่ยตั้งอันนี้ไขมันมันหลาย
อื ม
กินมันยังไม่ได้เลยเนี่ย
ไข ฮะ
กินมันแล้วก็เป็นวินตาลายผลหัก้
โอ แล้วอันมีหยังเพิ่นเอิ้นหยัง
เขายันเป็นเบาหวานอยู่เนี่ย
เอิ้นความดันบ่
แม่นแหละ
ตะกี้กินป้าจ้ะ
อันแล้วเจ้ากินบ่คลำ
เดี๋ยวนี้อันถึกแล้วก็ยังหักออกมาโลด
มันน่ะ
ปวดหัวเข้าไปโลดตาลายโอ๊ยบ่กล้ากินไงนะ
อื ม ไป โอ้บ่ต้องกินดอกกินไปบ่ยัง
มาโดนแหละ
เอาว่าสิมาชวนดำเมื่อดำนาน้ำว่ะ ชวนสาวสาวสาน้ำเราเราอยากเมื่ออยู่ได้สาวสา ปัจจุบันถ้าเมื่อดำเมื่อตอนเช้าบ่แลงก็มา
ซาซาเลย ซาซาเลยเคยดำมันนี่ซึม
เออเอาบ่ได้เคยดำนาเทื่อว่าซะ
ก็ดำอยู่แต่ว่ามันก็สิคือหมูดำบ่เลย
เอามันเป็นได้ไดก็เราว่าปักลงดินคือเก่า
ก็ปักลงดินนั่นแหละก็ยามมีบ่งามแล้วยามบ่ตีนะ
โอ้ ยบ่ติได้ข่อยน่ะปักลงขี้ดินแล้วดำนาไปสิคะแนนปินเหงามันลงขี้ดิน
เอาไปนี่ว่าเอาไปลงดิน
คะแนนเสียบหากมันลงดินได้ได้ดำนานะคะแนนสิเสียบ
เคย
คะแนนสิ
เคยไปดำอยู่แต่ ดำซ่านะ
โอ
แล้วยัง้เขาเว้า
สิเป็นหยังเมื่อดำนาข่อยนี่กันสะดวกพากันขี่เมื่อกันอยากเที่ยวกับขับมาก็พากันมา ถ้าบ่อยากมาก็นอนพุ้นมีอยู่ได้เถียงเถียงให้นอนก็ได้ข้าวก็สิ
ก็ มาบ่ได้แล้วเนาะ
ข้าวก็สิให้เลี้ยงเลี้ยงอยู่ดอกข้าวก็ได้
ถ้าไปนอนกับพาอันผู้นี้ไปนำกับผู้นี้เลยแหละบ่ต้องไปจากดำนา
มันกินนมไหน
อ๋อเอายังบ่ยาติ
บ่
คือว่ายาแล้วตอนน่ะ
อืม
อืมพูนพูนน่ะติ
โอ้เอาเที่ยวเอา มื้อตอนเช้าก็ออกเมื่อแต่พี่ประมาณหกโมงก็พากันขี่เมื่อก็ มื้อแลงก็เลิกแล้วก็พากันขี่มาคือข่อยมาถ่ายคลิปอยู่แล้วนี่คราวเดียวได้ฮอดอยู่แล้ว
ฟังเบิ่งก่อน
ส่วน
ปรึกษากันก่อนแหละ
ส่วนกันเด้อ
แม่นแหละ
จ้างรายวันให้วันละแสนน้ำมัน
วันละแสนห้าบ่
น้ำ แสนหาทั้งน้ำมันไปน้ำมันข่อยใส่ให้
พ่อหยอกซื่อๆดอกให้ได้ก็เอาแต่ว่าฟังเบิ่งก่อนแหละ
<laughs> เออน้ำน้ำมันนี่สิเติมให้นะน้ำมันนี่เติมให้มื้อห้าสิบ
เดี๋ยวนี้มัน ไปหาเฮ็ดให้ก็ทั้งยากนะ
นั่นแหละเงินมันก็หายากได้สลายซุมื้อนี้
แม่นข้าวก็โลหนึ่งสิบห้าพันเลย
นั่นแหละนั่นแหละข้าเจ้าเมื่อเจ้าก็ได้ได้หาซื้อข้าวซื้อน้ำกิน อหย่างมันก็แพงซุมื้อนี้ก็ได้ มันหยังก็แพงเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปซื้อหยังก็บ่เป็นตาได้ซุมื้อ แล้วพอตู้เป็นหยังซะคือนอน
โอ้ยเราก็
อืมธรรมดาผู้เฒ่าก็แบบนี้
นั่นแหละ
เออนอนสิได้แมงวันตึกนะ
แหละ แม่น
อยู่นอกบนแมงวัน
บ่ได้ว่าแต่เฮือนเฮาเด้ทางข้างตัวผู้ก็คือกันแล้วก็กางมุ้งนอนขึ้นกันเลย
แม่นนะ
มันแมงวันหลาย
แม่น นั่นแหละนะ เนี่ยแด้ดำหน้าก็ยังหลายได้ซุมื้อจังว่าหาคนก็ยากว่ะ
แม่น
เฮาบ่มีรถเด้มีรถเฮาไปหาเอาบ่แลงเมื่อส่งเขา
แม่น้องโชคได้สาเหตุแหละ
แม่น้องโชคไปหาเฮ็ดว่าเห็นแต่ลูกเพิ่น
อืม
ถ้าไปหาเฮ็ดนั่นนะ วานไปหาเฮ็ดหน่อไม้มันหน่อไม้สมนะมื้อนี้แม่เฮาไปหาเฮ็ดมันนะ
อืม
เลย
บ้าแล้วไปก็ได้อีได้เราค่ะ
เราไปหาเฮ็ดพอได้กินแล้วอ่ะ
อืม
หน่อไม้กันได้ไปไปได้ก็ได้เราค่ะ
เอ้าฝนตกแล้วมันก็ได้แล้วหน่อไม้
โอ้ย เราก็มีคนชวนคนรู้จักเนาะเฮาโลด
อืม
มีแต่สวนคนน่ะมันนี่ไปหาใส่หน่อแห้งๆกว่าไปหาซื้ออีก
อื
แล้วเขาเราเอาในชวนคนที่เรารู้จัก
ม
อันเฮาจ้าขอเขาติ
มันบ่มีบ่สารนำที่นำแถวดงนี่กอหน่อไม้
โอ้ย
บ่บ่มีแต่อันนั้นมีแต่
เขาตอก
กินน้ำบ่ทันซะนะแถวนี้
ป่า
มันคนหลายบ่ช่องสิบ่มีผู้หาแท้
บ่โอ้ยตอนร้านไทยเขาอยู่มันหากับเมื่อมื้อวานนี่ดอก
อ๋อคลอดลูกแล้วบ่
ยัง
อืมเมื่อพอลูกอ่ะ
อ๋อ
เมื่อคลอดลูกอยู่พุ่น
เมื่อคลอดอยู่พุ่นบ่ อ๋อๆๆเจ้ายัง
อืมอืม
มัน
นอนอยู่พุ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่น
อืม
ทำบ่นอนทันปะ
นอนอยู่พุ่น เย็นไหน
อืม
อยู่พี่
ในด่านอยู่นี่คือเย็นช่วยๆ
ลักไหลลูก <laughs> อยู่พี่ลักไหลลูก
เอาไปปะ
เอามาใกล้กันแล้วเขาตีกัน
เออแล้วเอาแยกกันบัดนี้ ผู้ผู้หนึ่งนอนนำแม่ตู้บ่
อืม แม่น
แม่น้องมาถูกแล้วผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ว่านอนนำแม่ตู้อ๋อ
แม่นผู้น้อยนี่ตี
ตีเอื้อย
แม่นให้ตลอดเลยอีต้นมัน
<laughs>
สิตีคืนกับน้องบ่กล้าตี
ดนแล้วบ่ได้มาเยี่ยมมายามกันยันว่าลืมกันเบิดอะบ่
อะไรกินฮอดอยู่กินฮอด
เนาะ
ก็ขึ้นฮอดอยู่เห็นเงียบบ่เห็นบ่มีใครเที่ยวทางเลยเดี๋ยวนี้
อืม <laughs> เฮือนซานแล้วเด้เด้ เฮือนซานแล้วแล้วพากันหาได้ไดบัดนี้หาเงินหาคำแบบใด
ก็หาไปนี่แหละ หาจ้างไปพอได้อยู่ได้กินในเฮือนซานก็มีให้อยู่แหละเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ก็ดีใจแล้วซั่นนี่ก็
เออ มีแต่หาเงินมาไว้ใช้เนาะ
แม่น เอาพอได้อยู่ได้กินก่อน
อืมโดยแม่นแหล้ว อันแรกข่อยจึงจะให้เมื่อดำนานำข่อย <laughs> ลองชวนกันเบิ่งเด้อ
เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนให้ซ่านเฮ็ดซ่านให้อยู่เฮาก็
ชวนกันเบิ่ง
เรื่อง อนาคตข้างหน้าก็หาเฮ็ดเอาเองหาเอาเองแหละบัดนี้
โอ้ธรรมดาแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญหลายได้ได้สาวหล้าเอ้ย
แม่น แม่นแหละ
สาธุ
อืมสาธุได้เจ้า เฮือนซานเบิดเงินเท่าใดแสนเพิ่นเฮ็ดให้มีแต่เราอยากได้หยังหาเอาบัดนี้
คุณคำมันชูเพิ่น
หาซื้อปลาแดกแป้งนัวกินสิบ่ได้บ่
แม่นแหละ เอาส่ำนี้ก่อนนะ
เอ้ย
วันข้างหน้าค่อยขยายว่ะเอาอีกชั้นที่สองว่ะ
<laughs> พอแล้วส่ำนี้อะไรสั้นอะไรมันขี้คร้านปัดเด้
<laughs> ย่านขึ้นนะที่แล้ว
เออมีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่นกแหล้วอยู่เทิงพู้น
แล้วแหละทำนี่ก็จะถูกแล้วยอมมือ
อืม
ได้ค่อยนอนเลยนอนนี่เลี้ยนเลี้ยนกันนี่
แม่นแหละ
เออ อันอยู่ในบ่ได้มีไผนอนเลยบ่นี่
เหลือกันนะพ้น
เออไว้ไว้ไว้นอนยามหนาวเนาะยามร้อนนอนข้างนอก
แม่น ใส่เด้สะ ใส่เด้
<sighs> ว่าลูกสาวเพิ่น
ทุจ้าได้ลูก
บ่ได้ทุจ้าแต่โดนแล้วบ่มีผู้มาหาเลยจนลืมทุจ้าเด็กน้อยก็ได้
ลืม
บ่แม่นว่าลืมได้หยอกได้จักหน่อยแค่เบิ่งตัวอย่างเมื่อกัน
<laughs> เออ
นี่อยากถูกเด้ป่ะ
ทุจ้าแล้วบ่
ทุจ้าด้วย
หือ มาทุจ้าแล้วบ่ลูก
โอ้ยบ่ยากเนาะ
แม่บุญเอาขนมมาให้กินทุจ้าด้วย
บ่ได้กินขนมได้มื้อหน้าข้อยบ่มาหาเจ้า
ฮะ
เฮ้ยสี
ไอชีไอชีแม่
จื้ออยู่บ่ เออเออเพิ่นจื้อเลยอันนี้ได้จื้ออยู่บ่นี่
ไอชีแม่ ใครนี่ลูก
ฮะ นี่ไผนี่ไผนี่
นี่นะใครนี่ลูก
ฮะจื้ออยู่บ่นี่
ใครลูก
บ่จื้อจื้อไอ้สีเพิ่นน่ะ
<laughs>
<coughs> อืม
ไอชีแม่ไอชีแม่
คือว่าแหละบ่ได้มาดนเด็กน้อยก็ลืมหมดแหละดนๆมาเทื่อหนึ่ง
บ่บุญก็ยังมามื้อนี้ก็บุญมาบุญอยู่ฮอดรถพู้น
อืมเห็นรถแล้วกัน
อืม
เอามือน่ะเสียงรถดังๆขึ้นสีก็คล้ายๆของบาบุญนี่แหละบุญมาบีบุญ
เออ
เอาในใช้บุญนี่เลยรถบุญ
เออ <laughs> จื้อเนาะ
ต้องเจอ
จื้อ อืมก็ น่ะ
เฮ้ยเบิดนั่นไหนไม่รู้
ลูกสาวเพิ่น อย่าฝนก็อย่าฟ้าตกของใครว่าให้เอ้ามีหยังนะ เออสิไปใช้เจ้านะมื้อนี้
ตกนะลูกตกนะ สิไปในเมืองพู้นแหละ
อืมสิไปแล้วบ่ อาสิไปค่อยกะสิให้เจ้าไปหั้นนะก็บ่รบกวนเจ้าเนาะป้าให้เพิ่นอันนั้นออกไปก่อนสั้นๆกะเฮาขอโตวก่อนเด้อพ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ก็ว่าอยู่ ก็ โดย
เออขอบคุณขอบใจเด้อมาเยี่ยมมา
อ่ะสบายเด้อ
สบายดีอ่ะ
ยาม
โดย
เจ้าคือ
ให้อยู่ดี
สบายดี
การอยู่ดีมีแฮง
มีแห้งเด้อ
โดยโดยคือกันเนาะดน
ให้ร่ำให้รวย
โอ
กับขมกกับ้ใจหลายมามาเยี่ยมมาชมแล้ว
แวะมาเยี่ยมมายามนี่แหละอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อตู้เด้อ โดยเบิดสุขสุข
ใจหลายยังกินฮอดกินถึงกันเนาะ
โดยเอาขี้นอดอยู่มันหัก
เฮาก็ขึ้นฮอดอยู่แต่ไปบ่ถึง
มันไปหลายทางเด้
นี่บ่สะบุญเฮาก็ขึ้นฮอดอยู่แต่ไปบ่ถึง
ฮะ <laughs> เมื่อดับหน้าซอยค่อยนะ
เด้อเด้อเด้อ
นะให้ทาง
เอ้ลืมเลยดิ
ให้ทางเสาหลาเพิ่นนั่นไปเวียกเพิ่นก่อน อืมฮะกะพูดแหละใส่ล้อมึงดูมันเป็นตานั่นอยู่บ่
บ่ ซาเล้งให้แม่เอาไป
อืมเพิ่นสิขี่รถตัวนี้บ่
จะเล่นจะไปทาน เดี๋ยวรถแม่ไป
เอ อเพิ่นสิเอารถตัวนี้ไป เอาไปเบิ่งท่านเข้าท้ายสอบเท่าได้เดี๋ยวนี้น่ะสละ
บ่ฮู้กัน
หรือว่าตอนนั้นไปซื้อตอนนั้น
อื ม
เก้าหก
โอ้โดยโดยฮะ
จะถามแน่ของเขาขายสดของเขาขายถือกว่าเขาก่อน
อ่ะ ทาง ทางสละเพิ่นก็สิไปเวียกไปงาน
เวลาเห็นนะ
<laughs> เพิ่นสิไปเวียกเพิ่นไปหาซื้อทานมาดังมาติ อ่าตัว
บ่อันนี้บ่ได้ไปซื้อทางนี่ไปเรียก
โอ้ฮะอ่ะไปเวียก
ตามเวียกตามงานก่อน
อืม
ทำรถครัวค่ะ
เออเออเอาสามโนไปยังอะนะ
ก็ไปเบิ่งเวียกนี่แหละ
โอ้ เอาสละเพิ่น กำลังสิออกมา เฮาก็สิ ขอตัวกลับพี่น้องเลยเพราะว่า อืม
ไปกัน
อ้าวอ้าวอ้าวบายบายครับดีๆเด้อ แย่ทางสาลาก็ได้อ่ะสบุญก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้สำนี้สกอนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันในคลิปหน้าสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเออฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเฮือนสาวหล่าเพิ่นพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี